จากภูเรือนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สะพานมิตรภาพน้ำเหืองไทยลาวนะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย สะพานมิตรภาพแห่งนี้นะคะ คือมันจะเป็น เขตแดนซึ่งแบ่งระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะคะ ตรงนี้เราก็อยู่ตรงสุดเขตประเทศไทยพอดีค่ะ ซึ่งสะพานมิตรภาพน้ำเหืองนี้นะคะ จะเปิดใช้ วันที่ 27 ตุลาคม 2547 ค่ะ เดี๋ยวเราได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะคะ ให้เข้าไปดูได้นิดนึง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูสะพานมิตรภาพนะคะ ไปกันเลยค่ะ ได้จริงปะเนี่ย
จริงดิ
นี่คือแม่น้ำโขงเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อ น้ำเหืองที่เขาบอก เดี๋ยวโดนจับ
ไม่ลองไม่รู้พี่มีเรือถามว่าเหมาข้ามฝั่งได้ไหม
เดี๋ยวไปขึ้นแถว
นี่ผมไม่กล้าบิดเลย
เอาไปสาดโค้งอ่ะ
สาดอะไรพี่ โค้งโค้งโค้งเขาหลุมนั้นเขาหลบไปแล้วนี่ผมนี่เจอเลยแหละ โค้งโค้งโค้งหลุมนั้น
เรื่องรถล้มไม่นานเอง
พี่บอกว่าเบอร์รถล้มเป็นไงบ้าง
มือสั่นเลยว่าบดจิ้มไม่เอาว่า
สั่น
นั่งก่อน นั่งก่อน
มาบดจิ้ม
มันตกใจหมาจะกลับบ้านมันวิ่งกลับบ้าน
ล้มขวา
อันนี้ลื่น แผลใหม่แผลเก่าวะ แผลใหม่นี่หว่า
เพิ่งนี่แหละเมื่อกี้นี่แหละ
ใหม่ใหม่นี่ไงรอยหิน ชิมเลยยังใหม่อยู่เลย
ใช้หนีราชการเท่านั้น
ยังสดๆอยู่ใช่
เมื่อไม่นานนี้เอง
แพ้ตรงไอ้แพ้ตรงปั๊มที่พี่เจมเติมน้ำมันไอ้นั่นอ่ะ โอ้โหจี๊ดเลย เลย
มีเก็บ
ต้องอดทนน้อง
นั่งก่อน
โอ้โหโอ้โหเก่งเก่งเก่งจังเลย เออโอ้เออ
เดี๋ยวมันคัน